สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายวันนี้มีกิจกรรมอย่างครับหัวหน้าครับ
อ๋อ วันนี้มาสำรวจ
ครับ
พื้นที่ครับ ที่เปิ่นตรวจสอบพื้นที่ที่จะขออนุญาต
ครับ ครับ
โครงการขุดลอก
อ๋อ
ขุดลอกของทางชลประทานครับ
ครับ ก็
คณะกรรมการที่ตรวจสอบดูความเหมาะสม
ครับผม ครับ
ครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าควรจะมีการออกแบบอะไรอย่างเพิ่มเติมเนี่ยครับ
อ๋อ ครับผม
ครับเพื่อให้มันสวยงามด้วยเนาะ
ครับ
ขุดลอกให้ได้แหล่งให้ที่ให้ได้แหล่งกักเก็บน้ำ
ครับ
พร้อมๆกับการได้ภูมิทัศน์ที่สวยงามไปด้วย
ครับ
อ่าได้หลายๆอย่าง three in one four in one เข้าไปเลย
ครับผม
ทำทีเดียวจบ
ครับไหนๆก็พัฒนาแล้วนะครับเนาะอ่าขอบคุณครับ
อ่า แม่นครับอืมครับผม
หัวหน้ากิตภาพนะครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย ทีมงานเอ่อของกรมอุทยานก็ได้เข้ามาช่วยกันประเมินนะฮะช่วยหัวหน้าเอวราธิชัยสารของเขาประเมินในการขุดรอกหนองเล็งทรายเฟสที่สามนะโดยวันนี้ก็มีช่างเป้านะฮะจากกรมชลประทานมาคือข้อมูลนะฮะว่าในระยะการขุดเฟสที่สามนี่ทางกรมชลมีแผนการขุดลักษณะไหนแบบไหนในการทิ้งดินในการ ขุดเขตน้ำตื้นให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเฮาตัวนะผมก็ได้ติดตามดูรอบหนองเล็งทรายมาแล้วหนึ่งรอบนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าได้ข้อสรุปจะได้ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะฮะว่า โครงการในเฟสที่สามนะในการพัฒนาหนองเล็งทรายของเขาก็ จะมีการ พัฒนาไปในทิศทางไหนครับผมตอนนี้ก็หลังจากที่ทีมงาน ของกรมอุทยานนะครับพร้อมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายได้สำรวจรอบมาแล้วก็จะมีการมาสรุปข้อมูลกันแถมรอบนะเดี๋ยว หลังจากประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คงจะได้ขอข้อมูลจากหัวหน้าเอหรือหัวหน้าวราริชัยสารหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแหมสักรอบนะตอนนี้ผมขอ ขึ้นไปร่วมฟังประชุมข้างตั้งบนนิดนึงครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ